เริ่มขายไข่ไก่ อี พี ที่ เจ็ดสิบเอ็ด โดนลูกค้าต่อราคาจนท้อทำอย่างไรดี วันแรกที่ผมขายไข่ไก่โดนลูกค้าต่อราคาแบบไม่ไว้หน้ากันเลยครับ ฟองละ สามบาทหกสิบ ต่อเหลือฟองละ สองบาทแปดสิบ ต่อหน้าคนอื่นเลยนะครับ เสียงดังฟังชัด ผมเนี่ยใจสั่นเลยนะครับ คิดในใจอ่ะเนี่ยเรามาผิดทางหรือเปล่า ตอนนั้นเนี่ยผมเพิ่งจะเริ่มขายนะฮะเพิ่งขายได้ไม่กี่แผงเลย เห็นลูกค้าต่อหนักๆก็ไม่กล้าปฏิเสธ กลัวเสียลูกค้ากลัวขายไม่ออก กลัวถูกมองว่าหน้าใหม่ไม่ยืดหยุ่น แต่พอขายไปสักพักผมก็เรียนรู้ว่าถ้าคุณไม่ให้คุณค่ากับสินค้าของคุณ ลูกค้าก็จะไม่ให้มันเหมือนกัน แล้วทำยังไงเวลาลูกค้าต่อราคาแรงๆ หลังจากวันนั้นผมปรับวิธีใหม่เลย ผมเริ่มต้นด้วยรอยยิ้ม แต่พูดชัดเจนว่าราคาเรามาจากไข่สด ฟาร์มขายตรง คุณภาพแน่นๆ ผมใส่ป้ายไม่ลดแต่ให้เพิ่ม ซื้อ สิบ แผง แถมฟองสวยๆ สาม ฟอง ผมไม่ต่อปากต่อคำ แต่เล่าให้ฟังว่าฟองนี้มาจากแม่ไก่ที่เลี้ยงยังไง และผมเลือกเก็บลูกค้าที่เห็นคุณค่า ไม่ใช่แค่ราคาถูก เพราะสุดท้ายลูกค้าจำไม่ได้ว่าได้ถูกแค่ไหน แต่จะจำว่ารู้สึกดีหรือรู้สึกแย่เวลาซื้อกับคุณ ลูกค้าดีไม่ใช่คนที่ต่อราคาน้อย แต่คือคนที่เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณตั้งใจขาย กำไรไม่ใช่แค่เรื่องของเงิน แต่คือศักดิ์ศรีของคนที่กล้าลงมือทำ อย่าหยุดขายเพราะคำพูดของคนอื่น แล้วพบกันพรุ่งนี้ครับ พ่อค้าแม่ค้าไข่ไก่ทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม กดใจ แล้วผมจะพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ ผมพ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่ คิงเอก ยินดีครับ